บ้านเมืองเกิดเดือดร้อน ย้อนคนห่างศีลธรรม ใจบ่นำคำสอนพุทธองค์มาใช้ มีแต่พาโรฮ้าย เห็นแก่โตใจดำคัก คำพระองค์บอกไว้บ่มีได้คำคะนิ่งกันแหล้ว
สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาลนะครับพบพ้อกับบรรยากาศตลาดนัดโคกระบืออำเภอวารินชำราบนะครับ อัปเดตราคางัวนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคม 2567 นะครับ บรรยากาศตลาดงัวนะครับเฮาตลาดงัวอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาอัปเดตสำรวจราคานำกันนะครับพี่น้อง ของงามครับพี่
ของงามครับของงาม
ราคาถูกของงามราคาถูก ราคาอยากได้หลายไม่ได้
16,800ครับ
ทั้งคู่บ่
บ่ครับแม่เดียวนี่
แม่ละ 16,000 นะครับ บ่ถึง 20,000 นะครับพี่น้องราคาพอฟังอยู่เด้อ ตัวแรกเนี่ยเนาะ
ครับผม
งามนะครับเด้อพี่น้อง เป็นลูกกระทบนะครับ บามัน สูงประมาณ130ได้ปะ
สูงกว่านั้นอยู่แล้วครับ
ประมาณนะครับราคาอยากได้คือ 16,000
ครับผม
500 16,500 นะครับตัวนั้นเนี่ย
ตัวนี้ 18,500ครับ
18,500เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้จะ 18,500 ตัวนี้จะแพงกว่าเนาะ
ครับผม
ตัวนี้มันจะส่ง หน้าหวานกว่านะครับพี่น้อง
ครับ
โครงสร้างจะสูงกว่าน้อยหนึ่งเนาะ
ครับผม
สูงประมาณ130นะครับสูงประมาณ130แข้งขาดีนะครับ
แข้งขาดี
หนา
นุ่มนิ่มดีเบิดหางเหิงประกัน
ว่าจักปีละพี่
ว่าปีกว่าครับ
ปีกว่าเนาะยังผสมยังบ่ทันได้เนาะ
ครับครับยังอยู่ครับ
พร้อมผสมนะครับ นะครับ ช่องท้ายมัน
มาสิรถให้
ท้ายมัน
รถบ่
แข้งขาดีนะครับ 18,500
เอา 18,000 ท่อนนะรถให้ 2,000 รถ บ่
มันตัวนี้ 16,500 เนาะ
ครับผม
ตัวนี้ 16,500ได้พี่น้องเด้อ ตัวนี้ 18,500 นะ มีสองตัวได้เนาะ
ครับผม
อ่ะพี่น้องสนใจอยากได้ตัวไหนโทรมาหาเราหลังใหม่เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
081
081
065
065
0661
0661 พิกัดจะใส่ครับ
ครับผม สว่างครับสว่าง
สว่างวีระวงศ์ให้
ครับผม
ทีมงานสว่างวีระวงศ์นะครับใต้ต้น
ใต้ห่มดู
ใต้กกดู <laughs> ใต้กกดูนี่นะครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
อ่ะโทรหาเราเด้อหลังใหม่นะครับ หลังใหม่หลังใหม่
สนใจกระทักมาครับ
ครับผม พอพันธุ์ของไผพี่ ตัวใหญ่ๆเนี่ยของไผ
โตประจักษ์เลยครับตัวนี้
มาจากเนาะ พี่เด่นขายมาแม่พันธุ์เนาะ พี่น้องโทรหาเราหลังใหม่นะครับขอบคุณครับ
ครับผม
บิดานะครับพระบิดาจากราศีสไลด์วันนี้มาจากดาวยังครับ
ดาวอังคาร
มาจากดาวอังคาร <laughs> มันมาจากดาวอังคารนะครับเด้อเบิ่งแต่งตัวเป็นเอกลักษณ์นะครับวันนี้มาจากตัวครับ
3 ตัวครับผม
3 ตัวเหลือจากตัว
หมื่นหน่อยๆละละ
เอาตัวแรกก่อนตัวนี้เท่าไหร่
13,000 ห้องครับ
13,000
เอาเด้อ
มองขายมองขาย
เดี๋ยวเจ๊สิให้แล้วสิรถให้อยู่
<laughs>
8,000ขายปะคะ
ขาดขึ้นตัวเธอ <laughs> ฉันขาดทุน
ขาดทุน ขาดทุนแล้ว
วางไหนบ่ขาด
เอาจาก 2,000 บ่ได้เธอ
2,000 2,000ไปบ่เป็นเลย
เอา 2,000 ไป ไม่น่ากินผู้เดียวบ่หมดเด้อีน้องเนี่ย
ชาโลเล่หรือเปล่า
ครับ
เล่มันค่ะ
เล่ผสมมันเนาะ
ครับผม
เล่มันเด้อพี่น้องเด้อเล่มันเนื้อหนังดีอยู่เด้อ มันกินหอดแม่นตัวนี้ห้องอย่างเดียว อ้าวแล้วจักตัว
เหลืออยู่ตัวเดียว
แล้วตัวเดียว
ครับผม
ราคาอยากได้เท่าไหร่ก่อน
2,000
2,000
2000
เบอร์โทรเนี่ยเบอร์โทรเนี่ย
084
084
073255จ้า
ครับผม
ครับผม
อยากได้ บอกปัญหาให้ได้เนาะ
ครับผม
เอาตัวนี้หรือว่าจากได้ตัวใหม่ก็โทรหานะครับเด้อ
นี่ครับเป็นฟาร์ม
ตามเบอร์ที่มันแจ้งไว้ พระบิดาจากราชสีสไล
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ
อยู่ดีไหม
ถือพี่น้อง
เออ
ตัวบักใหญ่นะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์
เออ
หนังหนาเนาะ
หนังหนา หน้าตางามเออ
ท้องเต็มเลยพี่น้อง หนังหย่อนตัวผู้เนาะพอเนาะ
เออตัวผู้
ตัวผู้นะครับสูงประมาณ130บวกนะครับ130บวกราคาจะได้เท่าไหร่ก่อน
14,000
14,000
เออ 14,000 บ่
โอ้ราคาถือแข้งพี่น้อง
ถือแห้งถือแห้ง
14,000มาเพิ่งหนามันหันหนานเบิ่ง เป็นกล้วยจักปีแล้วครับเนี่ย งัวจักปี
พวกกันง่วงเขาก็ได้2 ปี
งัว2 ปี
เออ2 ปี
งัว2 ปีแล้วพี่น้องเด้อ ผสมได้ยังเนี่ย
สมนี่บ่ทันได้ดอกสม
ผสมยังไม่ได้เลยเนาะ
เออ
ยังเป็นงัวหน่อยอยู่นะพี่น้องไปเลี้ยงจักปีเนาะ
เออก็บ่ยังเป็นงัวหน่อยอยู่ เลี้ยงยักปี
เลี้ยงจักปีผสมได้นะครับ เป็นวัวเพศผู้นะครับอยากได้14,000เนาะ
เอ้ย 14,000
14,000นะพี่น้องเด้อใครอยากได้
โอ้เป็นตาซื้อแห้งเลย
งัวตัวนี้นะครับโทรมาหามีเบอร์โทรอยู่ป่ะ
094
094
278
278
2636
2636พิกัดที่ไหนครับเนี่ย
พี่บุญ
พิบูลมังสาหาร หูอยู่เด้อครับเด้อ
ฮู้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 
บายได้จับได้ เนาะ พี่น้องผู้ใดอยากจะไปเลี้ยงนะครับโตผู้ ติดต่อเพิ่นโทรหาเราได้ตั้งหลังใหม่นะครับ อยู่พิบูลมังสาหาร จะเข้ากล้องว่า
<laughs> อย่าเข้ากล่อง
เหลือจักตัวป่ะ
เหลือตัวเดียวนี่เหรอ
เหลือตัวเดียวเนาะ หนังดีเว้ย หนังย่อนนะครับ พี่น้องโทรหาหลังใหม่เด้อครับเด้อ มีรถรับส่งอยู่แล้วบ่เนาะ
มี
ขอบคุณครับ
โอ้
ผู้ใดนะครับที่ถามหางัวเป็นโคมงัวเป็นโคมนะครับงัวแม่ลูกลูกตัวผู้หรือตัวแม่พ่อ
ตัวแม่
ลูกตัวแม่นะพี่น้องเด้อ ลูกได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
4 เดือนกว่าแล้วล่ะ
ลูก4 เดือนกว่านะพี่น้องนะ ลูกมันงามอยู่เด้อเนี่ยเด้อ ลูกตัวแม่นะครับผู้ใดที่ถามหางัวเป็นโคมนะครับ แม่ลูกลูกตัวแม่เป็นลูกที่ไหนครับ
ตัวที่สอง
ลูกที่สองนะครับลูกที่สองราคาอยากได้หลายปานใดครบเนี่ย
36,000
36,000นะครับ 36,000นะครับ แม่เพิ่นสูงประมาณ130เด้อพี่น้องเด้อ เป็นลูกสาวหรือลูกชาย
ลูกสาว
ลูกสาวนะครับเด้อลูกสาวหน่อยนะครับ งามอยู่เด้อแข้งขาดีนะครับประกันขาทุกขาถอน เครื่องออกเครื่องหยังบ่มีเนาะ นะครับเป็นลูกที่สองตัวนี้เนี่ย
ตอนนี้6,500
6,600
16,500
16,600เนาะ16,600เด้อครับเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ครับเนี่ย
ตัวผู้
ตัวผู้เด้อตัวนี้เด้อ พี่น้อง หัวยังราคาถือเด้อพี่น้องก่อนจะเข้า สงกรานต์เนี่ยนะครับพี่น้องก็ซื้อมาซื้อเอาไปเลี้ยงได้นะครับ ตอนนี้นะครับผู้ใดมาแต่ ต่างจังหวัดเนาะอยากได้งัวควายไปเลี้ยงนะครับช่วงนี้งัวยังราคาถืออยู่นะครับพี่น้อง มีอยู่3ตัวเนาะบ่เนาะ งามอยู่นะครับเด้อ งามอยู่เด้อ เอาฝากเบอร์โทรได้ป่ะ มีเบอร์ป่ะ มีเบอร์ป่ะ
จื่อบ่ได้เนาะนี่เนาะ
เจอบ่ได้พี่กัดที่ไสบ้านที่ไส
อยู่ตำบลกระโสบนี่ล่ะ
อยู่กระโสบมาเนี่ยบ่ กระโสบบักมี่นะครับอำเภอเมืองเฮาเนี่ย พี่น้องมาหาอยู่ตลาดอยู่ท้ายๆตลาดนี่ก็ได้เนาะ ทุกวันอาทิตย์นะครับหรือว่าจะไปหาอยู่บ้านกระโสบก็ได้ บ้านกระโสบพ่อยังก่อน
อาทิตย์
อาทิตย์บ้านกระโสบบักมี่เฮานี่เนาะบ้านกระโสบเนาะ บ้านกระโสบนะครับ ทางเขาโรงเรียน นี่ยังเขาลังสร้างอยู่ อุบลศรีวนาลัยเก่าเนาะตัวไหนนะครับพี่น้องเอาไปหาเราได้นะครับอยู่บ้านก็มีอีกเนาะพอเนาะ ว่างานอยู่เด้อ ไปหาเราได้นะครับหรือว่าจะมาตลาดวารินชำราบเฮานะครับตรงนี้ ราคาพอฟังขอบคุณหลายพ่อ ผู้ใดมักสีแดงนะครับสีบักขามสุกเด้อ งัวสีบักขามสุกสีแดง
เป็นพ่อพันธุ์ก็ได้
แดงเข้ม เนาะ
ครับ
เป็นตัวผู้เนาะ
ครับ
ราคาเปิดเท่าไหร่ครับ ราคาอยากได้
เอาเจ้า3,000นี่นะครับ
13,000วะ
ครับ
13,000เด้อพี่น้องเด้อ13,000นะครับ งวดสูงประมาณ130บวกนะครับ130บวกเบิ่ง ส่งดีอยู่เนาะ
ครับ
มันลูกหยังผสมลูกหยังมา
ห่วยจักมันลูกหยังก็บ่จักชื่อพ่อ
พริกแดงหรือเปล่า <laughs> ราคางามมาจ้ะ
เออ
13,000เนาะ
ครับ
มิเหลือจักตัวบ่เนี่ย
เหลือตัวเดียวนี่แหละครับ
เหลือตัวเดียวเนาะพี่น้องสนใจฝากเบอร์โทรนะ
ครับครับครับ 062
062
412
412
23
23
60
60
ครับ
พี่กัดจะใส่ครับ
อยู่พี่มูลครับ
พี่มูลเท่าไหร่เนาะ
ครับ
ทีมงานพี่มูลนะครับ
ครับ
พี่บูลมังสาหาร โทรหาตามเบอร์นะครับหลังใหม่เนาะ
ครับครับ
ต่อรองเอาอยากไปส่งไก่ส่งไก่นะครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
แม่สาวน้อย
ปีปลายปีกว่าแล้วบ่ดนก็ได้สมดอก
ปีกว่าเนาะ
ครับ ปีปลายแล้ว
ปีปลายแล้วเด้อพี่น้องเด้อสูงประมาณ130บวก แม่สาวน้อยบามัน สีน้ำตาลอ่อน
เหลืองเหลือง
สีออกจะบานเย็นนะหน่อยหนึ่ง
เหลืองแดง
ราคาอยากได้หลายไปไหนพ่อ
14,000เท่านั้น
14,000เลยพี่น้องเด้อ
เออ
ราคาเปิด 14,000 ต่อ
ตำหนิสำคัญบ่มี
ว่า ต่อรองกันเนาะ
ต่อรองได้ 14,000
เหลือจักตัวพ่อมาเนี่ย
ตัวเดียวนี่
เหลือตัวเดียวนะครับเหลือตัวเดียวได้พี่น้องได้ด่วนที่สุด
ขายหมูไปแล้วสองแล้ว
มีจำนวนจำกัดพิกัดที่ไสครับ
อยู่ตะการนี่ละ
ตาการพืชผลเนาะ
ครับ
พี่น้องเอาฝากเบอร์โทรพ่อ
080
080
653
653
5865เอาท้ายเพิ่นเบิ่งทั้งดากทั้งก้นนะครับ
5865เบิ่ง แข้งขาดีนะพี่น้องเด้อ หน้าหวานเลยหัวตัวนี้ เนาะเบิ่งท้ายเบิ่งท้าย
ท้ายคักๆทั้งท้ายทั้งหน้า
มันท้ายนะครับ หางยาวนะครับหางยาว หางยาว อ่ะฝากเบอร์โทรนะพ่อเนาะ
0806535865
ครับผมพี่น้องสนใจนะครับโทรมาหาหลังใหม่เด้อพี่น้องเด้อ พิกัดอยู่ไสพ่อเนี่ย
ตะการครับ
ตาการพืชผลเนาะทีมงานตาการพืชผล
ครับ
อ่ะขอบคุณหลายพ่อ
ครับครับ
ตัวนี้ตัวละ23ครับ คู่นี่
ราคาอยากได้
ตัวละ23,000
ตัวละ 23,000 เด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนี้ 16,000
ตัวนี้ 16,000ตัวนี้ราคาพอถึง
ครับผม
20,000แล้วพี่น้องหมื่นต้นๆนะครับ 16,000แข้งขาดีนะพี่น้องเด้อ ตัวนี้สูง125บวกเนาะ125บวกนะครับ สองอันนั้นตัวละ130เนาะ
ครับผม
130ขึ้นนะครับ130บวกนะครับแข้งขาดีนะครับ หางกับลากเพื่อนเด้อตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนตัวนั้นสีมุมบักตาลเนาะ
ม่มบักตาลครับ
สีมุมบักตาลนะครับ หางหลากเพื่อนเลยพี่น้องเด้อหางหลากเพื่อนเลย เบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ
โอ้ครับนิสัยดีรับประกันนี่เบิดตำหนิ
รับประกันขาทบขาถอนเนาะ งามอยู่เด้อพี่น้องเด้อ 23,000นะพี่เนาะ
แม่นครับ
23,000ตัวนึงก็23,000ต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ง้อพร้อมสมแล้วครับบ่โดนไก่ทับดอก
เป็นงัวแม่ทั้งสามเนาะ
แม่นครับ
งัวแม่ทั้งสามตัวพร้อมผสมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบอร์โทรได้
093ครับ
093
539
539
4506ครับ
4546
4506
4506นะครับพี่น้อง
ครับผม
สนใจต่อรองเอาพิกัดยี่ไสพี่
ตะการครับ
ตาการพืชผลทีมงานตาการพืชผลนะครับ อยากให้ส่งไก่ส่งไก่
ครับผม
แจ้งง่ายแล้วเด้อหลังใหม่นะครับ
แมนแมนจังว่ากัน
ครับผมอ่ะว่าเราพอเบิ่งอยู่นะพี่น้องนะเป็นแม่สาวทั้งสามเนาะ
แมนครับ
ว่าแม่สาวยังไม่เคยผ่านมือชายนะครับเด้อ อ่ะขอบคุณหลาย
ครับ
เบิ่งนะครับ ขายแล้วเอางัวไม่แต่เอางัวงามมาขาย
ครับผม
งัวพอฟังนะครับราคาแต่ละ
เออ
อาทิตย์แต่ละสัปดาห์ที่เรามาขายตัวนี้ยังได้หลายมันไหน
ตัวนี้เป็นแม่แยกลูกครับ
แม่แยกลูก
ราคาเปิดไว้14,500ครับ
ตัวละ 14,500
ตอนนั้น15,500ครับ
ตัวแรกได้พี่น้องเด้อ
ครับ
14,500
ครับผม
ตัวนั้น 15,500
ตัวนี้เป็นแม่สาวครับ
มันเดินกันอยู่พันเดียวเนาะ
ครับผม
เดินกัน1,000เด้อต่อรองเอานะครับ สูงประมาณ130เลยปะ
30บวกอยู่หรอครับ
สูงประมาณ130บวกนะครับพี่น้อง เป็นงัวแม่สาวทั้งสองเนาะ
ครับผมเป็นแม่แยกลูกตัวนี้
แม่แยกลูก
ตอนนั้นแม่สาว
โอ้ตอนนี้ไม่ลูกแล้วเท่านึงวะ
แม่นครับ
มีลูกหนึ่งนะครับตอนนี้
ครับผม
แยกลูกไปแล้วนะครับ
ครับผม
ตัวนั้นแม่สาวได้พี่น้องเด้อ
ครับผมแม่สาว
ตัวแม่แยกลูกนี่ 14,500ตัวนั้น
ครับ
15,500
ครับผม
พี่น้องจะได้แนวไหนก็ แจ้งเพิ่นตัวนี้มันสมไหมยัง
ยังครับยัง
ท้องว่างอยู่เนาะ
ช่องว่างครับ
ท้องว่างนะครับพี่น้อง
ไอ้สมเบา
แข้งขานะครับ หางลาบเพื่อนเลยนะครับหางลาบเพื่อนเลย ประกันขาทุกขาถอนเนาะ
การตำนี้สำคัญครับ
ประกันทุกอย่างนะครับเครื่องออกเครื่องยังบ่มีนะครับพี่น้อง อ่ะ งามอยู่ในหัวเรา ฝากเบอร์โทรได้
ครับ098ครับ
098
616
616
3396ครับ
3396
ตะการครับผม
จากการพืชผลนะพี่น้องเด้อโทรมาหาตามเบอร์ที่ให้ไว้ เนาะอยากให้ส่งไก่ส่งไก่
ครับผม
อยากได้ราคาเท่าไหร่ก็ต่อรองเอานะครับ
ต่อรองได้ครับ
ขอบคุณหลาย
แม่ลูก
ที่ท่านใดนะครับที่ถามหางัวเป็นโคมนะครับงัวเป็นโคมงัวแม่ลูก
ลูกแม่
โคมนี่นะครับบ่ผิดหวังลูกแม่ต่างหาก ราคาอยากได้หลายปานไหนโคมนี่
35,000
35,000นะครับเด้อ35,000ลูกจักเดือนละครับ
ลูกมัน5 เดือน
ลูกเดือนกว่าป่ะ
5 เดือนพอดี
ลูก5 เดือนนะพี่น้องเด้อ ลูก5 เดือน อยากได้หลายปานไหนก่อน
35,000
โอ้35,000ซื้อแต่แม่มันก็คุ้มแล้วพี่น้อง
สี่แม่นก็คุ้มแล้วล่ะ
35,000แม่ลูกนะครับลูกตัวแม่ต่างหาก
ครับแม่ลูกลูกตัวแม่
แม่สูง140เลยวะ
ได้ดอก40 กว่าดอก
140กว่านะพี่น้องเด้อสูงยาว เจนท่านเลย งามเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เจนท่าน อ่ะต่อรองเอาแยกว่าถ้าแยก
ฮะ
ลูกแม่แยกว่า
แยก
แยกลูกเท่าไหร่
ลูกมันก็12,000
ลูก12,000แม่
แม่25,000
25,000เด้อพี่น้องเด้อ หาแยกนะครับพี่น้อง หาแยกนี่แม่25,000ลูก12,000เนาะ
ครับผม
พี่น้องอยากได้เป็นโคมหรือว่าอยากได้แยกก็โทรหาเราเด้อฝากเบอร์โทรนะครับ
094
094
746
746
7295
7295พี่กัดอยู่ไหนครับเนี่ย
ตะการพืชผล
จากการพืชผลนะครับเด้อทีมงานจากการพืชผลเนาะโทรหานะครับหลังไมค์เด้อพี่น้องเด้อ
โทรหาเลยครับ
ส่งไก่แจ้งเพิ่น
ได้เลย
เพิ่นครับ อัปเดตราคางัวนะครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นพอพันธุ์นะครับสูงประมาณ150บวกนะครับ ราคาได้ข่าวว่าประมาณ60เนาะเนาะ ประมาณ60,000นะพี่น้องเด้อ สูงจนเถินเลยนะครับ พอพันธุ์เอาไปเป็นพอพันธุ์เลยนะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจนะครับเขามาเบิ่งได้ในตลาดวารินเฮานะครับตลาดวารินอุบลราชธานีนะครับมีให้เลือกหลายนะครับทั้งพอพันธุ์แม่พันธุ์ ควายลูกงัวลูกนะครับมีให้เลือกเต็มเลยเนาะมาอัปเดตสำรวจราคานะครับจอนี่ คึกคักคึกคืนนะพี่น้องเนี่ยคนซื้อคนขายเต็มเลยนะครับ ช่วงนี้เนาะ ว่าวันนี้วันที่31เนาะ พี่น้องมีจุดเสี่ยงดวงนะพี่น้องเด้อผู้ใดมาตลาดงัวนะครับมาเลือกได้มีทุกนัดเนาะมาทุกนัดเนาะ มาเสี่ยงโชคนะครับเด้อระวังงัวเด้อ งัวกำลังเด้อ <laughs> ครับมันหมานนะครับเด้อ ติดป้ายแล้ว บรรยากาศนะครับซื้อขายคึกคักคึกคืนนะพี่น้อง 14,000โอ้ยขายถือกี่ดีพี่น้อง งัวสูง130เนาะ งัวตัวบักใหญ่นะครับ 14,000เด้อพี่น้องเด้อตัวบักใหญ่เด้อเข้าไปแล้วเนาะ โอ้ <laughs> ติดเบอร์ไปแล้วนะพี่น้อง ติดเบอร์ไปพร้อม โอ้33 <laughs> เขาซื้อขายกันแล้วนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับก็มาเบิ่งงัวได้ส่วนนี้ยังราคายังพอฟังอยู่เด้อพี่น้องนะ สำหรับผู้ซื้อ ผู้ขายบ่พอฟังมันได้ <laughs> มาเบิ่งเอานะครับ บรรยากาศช่วง8โมงนะครับ8โมงกว่าแล้วนะครับแต่ว่าพี่น้องเขายังเต็มตลาดเลยนะครับพี่น้องขณะนี้เวลาประมาณ8โมงเกือบ20นาทีนะครับ แต่ว่าคนซื้อคนขายนะครับงัวควายยัง เต็มตลาดนะครับมื้อนี้ ราคางัวก็ยังพอฟังอยู่เด้อพี่น้องเด้อก็มาเบิ่งได้ อัปเดตสำรวจราคากัน น้องนัทครับน้องผู้ไปไหนครับเนี่ย
ไปรอซื้องัวจ้ะ
ไปรอเสียงงัวมื้อเดียวมาจักตัวครับ
สองโตจ้ะ
2ตัวนะครับขายไปแล้ว
ขายเรียบร้อย
ขายเพิ่นแล้วนะครับ ก็คือตามปกติพ่อค้าแม่ค้านะครับเพิ่นมาขายเพิ่นก็ซื้อนำเนาะ
แม่นจ้ะ
ราคาถือก็ซื้อเอาไปนะครับซื้อไปคุ้นจักหน่อยนึงก็มาขายใหม่
จ้ะ
เป็นเงินหมุนเวียนนะครับพี่น้อง เบิ่งนะครับบรรยากาศตลาดเฮา ราคาช่วงนี้เป็นจังไดราคาตลาดเฮา
ห่อน บ่ค่อยดีปานใดจ้ะ <laughs> จ้ะจ้ะวันขึ้นวันขึ้น
งัวควายได้สองงัว ยังมาทันขึ้นบ่
ยังอยู่คือเก่าอยู่ห้องห้องสู้ต่อลงคือเก่า
ก็แสดงว่า คำว่าบ่ดีบ่ดีสำหรับพ่อค้าแม่ค้าแม่นบ่
แม่นจ้ะแม่นจ้ะ
แต่คนซื้อนี่ยังพอซื้ออยู่ตัว
แม่นจ้ะแม่นจ้ะคนซื้อพอซื้อเลี้ยง
คนซื้อไปเลี้ยงนี่พอซื้อเนาะ
แม่นจ้ะ
ระวังนะ คนซื้อไปเลี้ยงนะครับพอซื้ออยู่เพราะว่าราคามันถูกเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะจ้ะ
ก็เขามาเลือกซื้อเลือกหาได้ช่วงนี้นะครับ
จ้ะ
จักหน่อยกับบ่แน่กันอาจถ้าราคาขึ้น
แม่นจ้ะ
<laughs> ราคาขึ้นก็จะได้ซื้อของแพงเนาะ
แม่นจ้ะซ้
เพราะนั้นช่วงนี้นะครับพี่น้องเขามาเลือกได้นะครับ
ำมันถือซื้อไปเลี้ยงไว้
ลาก ตัวละหมื่นกว่าบาทก็มีเนาะ
แม่นจ้ะแม่นจ้ะหลาย
ตัวละหมื่นสองหมื่นนะครับสูงประมาณ130นี่มีให้เลือกเต็มเลยพี่น้อง
จ้ะ
ว่าบามันแดงนะครับตลาดอุบลเฮา ขอบคุณหลายๆน้องนัทขอบคุณครับ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
เอา23,000ท้อง7 เดือน ความกินน่องเลย อีกแม่หนึ่ง22,000เป็นแม่สาว
ครับที่ถามหางัวชาโลเล่นะครับงัวเนื้อเนาะ มีมาโชว์นะครับงามๆนะครับ2ตัว เป็นชาวเล่สีนวลเนาะบ่เนาะ
ครับ
สีนวลตัวนี้แม่นบ่
นี่นะ
บักใจเลย ลองไล่มันขึ้นมั้ง งามนะครับเป็นงัวผู้หรืองัวแม่ครับเนี่ย
ผู้
ผู้นะครับชาโลเล่ตันคูรูนะครับพี่น้อง ตันคูรู เนื้อหนังดี จักปีนะครับงัวตัวนี้
ฮะ
งัวตัวนี้จักปี
2 ปีกว่า
2 ปีกว่านะครับโอ้หลังตัดเลยครับพี่น้องหลังตัดเลย ตามสายเลือดสายเลือดลอยเลยเนาะ
เออ
ตรงนี้ครับ มันยังคืออย่างเนี่ยมันเจ็บขาป่ะ
นี่มันยางนั่นมันตำมันเมื่อกี้ว่า
อ๋อมันตำตอเหมือนกันนะครับ
มันดินหลายโอ้ยมันดินแห้งโพด
ว่ามันหยาดเนาะ
อย่า
ราคาอย่างไรหลายวันไหนตัวนี้
34,000นะราคาห้องราคาห้องราคาห้อง
34,000ราคาห้อง34,000แล้วพี่น้องเด้อ มันเป็นสายเหนือเนาะ
ครับครับ
เอาอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้กับตัวผู้กัน
เออ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ฮะเท่ากันละเท่ากันเลยละ
อยากได้เท่าไหร่
ครับ
34,000เป็นงัวเนื้อนะครับเด้อ34,000ผู้ใดอยากได้ชาโรเล่นะครับ ชาโรเล่ อ่ะ
เบิ่งเอาเบิ่งเอาเนื้อแค่นั้นสั้นละหลัก 400 500
โอ้ได้นะครับเนาะ กันมันตันเลย น้ำหนักบ่ต่ำกว่า300 กิโลไปแล้ว
โอ้400สั่งตัวหนึ่งสั่งแล้วเมื่อกี้นี่500โล
ว่าตัวไหน
<laughs> ตัวนั้นขาวเมื่อกี้ตัวนอนนะ
ตัวนี้บ่
มูลเป็นเมื่อกี้นี่แล้ว
มันไปแล้ว
<laughs> สั่ง500 โล
500 โลเนาะว่านี่บ่ต่ำกว่า300-400 กิโลนะครับ
400 400ขึ้นละ
400ขึ้นเนาะ
480 70 80
400 กิโลขึ้นนะครับพี่น้อง ราคาอย่างใดคือ30,000กว่าเนาะ
ครับ
38,000อ่ะ
ราคาห้องราคาห้องครับครับครับ
ขอเบอร์โทรนะพ่อ
ว่าเบอร์โทรจำบ่ได้หรอก
พิกัดอยู่ไหน
<laughs> อยู่ไผ่บึง
ไผ่บึงเนาะครับไผ่บึงนี่ศรีสะเกษเนาะ
ครับ ครับ
อำเภอไผ่บึงจังหวัดศรีสะเกษเด้อ
ครับครับ
พี่น้องสนใจมาหาเราอยู่ตลาดวาริน
ครับครับครับ
ก็ได้นะครับเนาะ อยู่ท้ายๆโซนกลางๆตลาดนะครับโซนหม่องเขาจอดรถนี่ห้อยยังครับนี่
ฮะ
พ่อยัง
พอเบิ่มพอเบิ่ม
พอเบิ่มเด้อ
ครับ
เน้นขายชาโลเล่เนาะ
ครับครับ
พอเบิ่มเน้นขายงัวชาโลเล่พี่น้องเด้อ
เรียนครับเลย
ส่วนนี่พี่น้องสนใจมาหาเราได้นะครับ ไผ่บึงพ่อเบิ่มไผ่บึงนะครับ บรรยากาศท้ายๆนะครับช่วงท้ายๆเนาะ ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามรับชมช่องโชคไพศาลนะครับ ผู้ค้าผู้ขายก็ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับผู้เจ็บไข้ได้ป่วยกระทรวงกระเซ้า เดินทางกับปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณและก็สวัสดีครับ